อ่าวันนี้เป็นไงบ้างคะ มาดูด้วยตัวเอง
ครับก็วันนี้มา KAWS Holiday Thailand นะครับก็เป็นเป็นศิลปินที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วครับ ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ ก็เป็นแล้วก็ครั้งนี้มาที่เอ่อที่บ้านเราด้วยครับ ก็เป็นอะไรที่พิเศษแล้วก็ exclusive มากๆครับเอออันนี้ผมไม่เกี่ยวนะฮะ
ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ
คือแล้วแล้วผมผมก็ผมก็เลยแบบรู้สึกดีใจครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้แบบมาเจอตัวเขาจริง ๆ ด้วย แล้วก็มาผลงานเขามาอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย
มีโอกาสได้คุยกับเขาไหมคะเมื่อกี้
ได้คุยครับ
เป็นไงบ้างเราชื่นชอบเขาอยู่แล้ว
ก็บอกเขาว่าผมผมเป็นผมเป็นแบบเอ่อคนที่ติดตามผลงานเขาตั้งแต่เด็กๆเลย
แล้วเขาว่าไง
เขาบอกดีใจมากที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเรามี
ดีใจที่ได้รู้อะ
ไปดิวดิวงานอะไรบ้างไหมพี่โอ collab X มาริโออะไรอย่างงี้
พอแล้วมีมีคุยมีอะไร
เออ
เออ
บ้างไหมจีบจีบ
เอายัง
อาจจะยากไปนิดนึง <laughs> เออแค่แค่ได้เจอเขาได้ได้ได้มาเจอแล้วก็ได้เห็นผลงานเขาใกล้ๆแล้วก็เอออาจจะถ้าถ้ามีโอกาสอาจจะขอลายเซ็นถ้ามีโอกาสนะครับ
อ่าอ่ะอย่างวันเนี้ยค่ะ แค่ความสูงก็คือ สิบแปด เมตรเห็นว่าแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันด้วย
ครับ ใช่ครับ
อ่า
อย่างผมเคยเห็นของที่ฮ่องกงเขาจะเป็นตัวนอน แต่ของไทยเราก็น่ารักมากๆ เพราะว่ามันมีความเป็นแบบเออเรื่องของการส่งต่อรุ่นสู่รุ่นเป็นเรื่องของ generation นะครับ ก็เลยจะเป็นเหมือนแบบผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเด็กอะไรเงี้ยก็ก็เป็นเป็นความหมายที่มีซ่อนอยู่ด้วยก็น่ารักมากครับ
ถ่ายรูปไปเยอะ
ถ่ายรูปไปเยอะมากแล้วก็ได้ตอนที่เขาเปิดไฟด้วยครับน่ารักมาก
อ่าฟินเลยใช่ไหมคะ
ฟินมากครับชอบมากชอบมานานแล้วครับ
อ่ะเชิญชวนเลยค่ะถึงยี่สิบห้า
ครับก็เชิญชวนนะครับสำหรับ KAWS Holiday Thailand นะครับก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นี้เลยนะครับ ก็มากันเยอะๆนะครับ มาถ่ายรูปกันเอ่อเป็นอะไรที่ไม่ได้มีบ่อยๆครับ exclusive มากๆ
อ่ะปีนี้ก็เป็นปีทองของโอ้เหมือนกันนะหนังสองเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ครับ ก็ดีครับก็ปีนี้ก็มีโอกาสได้เล่นเอ่อภาพยนตร์หลากหลายแบบ แล้วก็ได้เล่นอะไรใหม่ ๆ ด้วยครับ
ทั้งสองเรื่องก็คือได้ดูภายในปีนี้เลยใช่ไหมคะ
คาดว่าปีนี้ได้ได้ชมแน่นอนครับ
แต่ว่าเรื่องของแจ็คแฟนฉันน่าจะได้ดูก่อน
ใช่ครับ
น่าดูยังไงนะหนังเรื่องเนี้ย
เออก็เป็นเป็นเป็นหนังที่ที่บทน่ารักมาก แล้วก็มีเรื่องราวของเด็กๆด้วย แล้วก็มีเอ่อนักแสดงอย่างแจ็คแฟนฉัน อย่างพี่แจ๊สพี่แจ๊สพดุง
ซุปตา
น้ำหม่ำจกมกอย่างเงี้ยครับ เป็นอะไรที่แบบโอ้โห แค่แค่ได้เล่นกับพวกเขาก็สุดยอดแล้วครับ ก็อยากฝากไปดูเป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยน่ารักมากครับ
เพราะว่าแจ็คบอกว่าบนบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเรื่องเนี้ยหมดไปครึ่งล้านหมดไปห้าแสนเลย
ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าเขาแก้บนไม่น่าจะหมดเขาบนมาเยอะครับ
เห็นใจเพื่อนไหมเพื่ ทำทุกอย่างมาก
ดีใจกับเขานะครับผมผมดีใจกับเขาแล้วก็ชื่นชมที่เขาแบบเออกล้าทำอะไรเงี้ยขนาดผมเองผมยังไม่กล้าเลยเขาก็ลุกขึ้นมาทำแบบเป็น produce เป็นผู้จัดเองอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็สนับสนุนครับก็แบบเขาก็ขอบอกว่าเอออยากให้โอมาเล่นอะไรเงี้ยโอก็ดีใจครับที่เพื่อนคิดถึงเรา
ๆเพราะว่าเรื่องเนี้ยแจ๊คอะคาดหวังนะว่าแบบอยากได้รายได้สักร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาธุครับ
เออเราเรายังไงบ้างคะ
คือผมก็ไม่ได้คิดหรอกครับว่าจะได้เท่าไหร่แต่ผมก็ทำเต็มที่แล้วก็เชื่อว่าเออทีมงานนักแสดงทุกคนเต็มที่แน่นอนก็ฝากไปดูด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยเนาะแจ๊คอย่าให้สมหวัง
สมหวังจ้ะสมหวังแน่
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเห็นเพิ่งโพสต์รูปบวงสรวง
เสือ ครับ
ช่องเสือ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
บรรยากาศโอ้โหก็ เป็นบรรยากาศที่แบบ โหดนะครับเพราะว่าพี่โขมก็รู้อยู่แล้วครับพี่โขม เขากำกับอะไรเงี้ยเขาเต็มที่ครับ
ใน part ของพี่โอหนักหนาขนาดไหนคะเพราะมันมีหลายหลายตอนอะไรเงี้ย
ค่อนข้างแบบแปลกใหม่นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบได้เล่นอะไรหลากหลาย
เรื่องนี้เราจะแบบโหดจริงยังไงบ้าง
อยู่แล้วครับผมเป็นเสือครับพี่
เฮ้ย
ครับ
คือมันคือมันจะสลัดคราบมาริโอทิ้งเลย
อันนี้คือเสือมเหสวนครับพี่ ครับ
อย่างวันบวงสรวงอะค่ะต้องขออนุญาตถามเนาะ ว่าแบบไม่มีโตโน่อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เออโตโน่ไปไหนทำไมไม่มาร่วมงาน
อ๋อครับ อ่าครับก็ผมว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องของการเวลามากกว่าครับเพราะว่าพี่โน่เขาติดภารกิจด้วยอะไรเงี้ย
ทีมงานก็ทราบใช่ไหมคะว่าโน่ไม่ไม่สามารถมาร่วมงานได้
ใช่ครับเขาเขาติดภารกิจเขาไปเอ่อทำงานต่างประเทศมั้งครับถ้าโอจำไม่ผิดหรือว่าต่างจังหวัดอะไร
คือจริงๆเรากังวลใจในเรื่องนี้พอแบบว่าอ่ะพอด้วย feedback ด้วยข่าวของโตโน่นะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเรากลัวมีผลกระทบอะไรกับหนังไหม
กระแสมันไม่ปังเหมือนแบบสามภาคที่ผ่านมาไหมเพราะว่าโน่มา
feedback
ไม่นะครับผมว่าคนผมว่าบ้านเราคนไทยเราก็แบบแยกแยะออกว่าอะไรคือผลงานอะไรคือแบบว่าเรื่องส่วนตัว
แต่ว่าเรื่องโปรโมทเรื่องแบบแผนงานอะไรทุกอย่างไม่มีผลกระทบอะไรใช่ไหมคะโตโน่ยังสามารถมาร่วมงานมาทำอะไรได้ปกติ
ใช่ครับไม่มีอะไรครับ
เพียงแต่วันนั้นไม่ได้มา
ใช่ครับเขาติดภารกิจครับ
ในกองมีการพูดคุยเรื่องนี้กันยังไงบ้างไหม
เรื่องอะไรนะครับ
เรื่องเนี่ยเรื่องโตโน่เรื่องแบบเออเรื่องกระแสของโตโน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องกระแส
อ๋อตอนนี้ยังยังไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าเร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 าเจอกันก่อนทุกอย่างตอนเราถ่ายหนังเสร็จไปหมดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอกัน
ส่วนตัวมีกังวลไหมโอ้ว่ามันจะมีผลกระทบกับหนังไหมคะอะไร
ส่วนตัวผมก็ไม่ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ ผมว่าผมว่าคนผู้ชมเดี๋ยวนี้แยกแยะออกหมดแล้ว
กลัวกระแสรายได้มันไม่ปังเหมือนเมื่อก่อนไหม
แต่ที่สำคัญคือหนังสนุกมากเนี่ยให้ไปดูได้ยังไงอ่ะเสือน่ะสิ
เหลือ เออ
ถ่ายเองยังรู้สึกเองเลยไม่อยากให้ไปดูจ้ะ
ตัดต่อเสร็จหรือยังอะไรเสร็จหรือยัง
ตัดต่ออยู่จ้ะ
เห็นว่าแฟนปลายปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันต่ออยู่แล้วเราแอบดูมายังไงถึงบอกว่าสนุกมาก
เราเล่นเองไงฮะ
อ๋
เราไม่ต้องดู
อ
เราเล่นเองเราเป็นตัวละครเราอยู่ในสถานการณ์เราไม่ต้องดูหนังก็ได้เราก็รู้เลยว่าสนุก
อ๋อ คือระดับตัวพ่อวงการบันเทิงไทยเล่นก็คือการันตีเลยว่าสนุก
สี่คนเลยนะ เวียเป้มาริโอโตโน่
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนเต็มที่แล้วก็ character มันก็สนุกด้วย
เพราะว่าแค่ความหล่อของสี่คนเนี้ยก็มีกำไรแล้วอะถูกไหม
จะว่าไงก็ได้
โอเคอ่ะรอดูโอเคขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ